วันนี้ก็วกกลับมาที่ป่าดงอีจานเหมือนเดิม ทางเข้าแบบนี้และก็จึงหนึ่งเลยอันนี้เป็นบารายโบราณนะแต่ตื้นหมดแล้วเป็นทุ่งนา แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ารถจะไปได้ไม่เป็นไรครับ เข้ามาเลย อันนั้นนะดงไม้นั่นนะเหลือคูน้ำนะชัดเจนแล้วก็เนินดินครับแล้วก็ยังไม่หยุดเผาครับชีวิตไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเกิดมาแล้วก็แก่ตายไปแบบมึนๆแบบนั้นแหละขึ้นมาบนเนินโบราณคดีแล้วนะครับแต่ว่าสภาพของปราสาทก็ไม่เหลืออะไรเลยบนเนินโบราณคดีนะสูงจากพื้นที่ทุ่งนาทั่วๆไปนะประมาณ3 เมตรเลย ไม่เหลือหินแม้แต่ก้อนเดียว อิฐก็ไม่มีสะพานนาคราชนะครับที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์นะที่เป็นดินตรงนี้ที่ผมแสดงให้ดูก็ยังอยู่นะแล้วก็มีการขุดสระเพิ่มเติมนะครับจากคูน้ำเดิมของปราสาทนะโอ้ยโลกที่มีแต่ความร้อนเป็นเหมือนกับสุสานนะครับสุสานโบราณนะครับเหมือนที่ญี่ปุ่นนะ ที่เมืองนารานะครับที่เรียกว่าโคฟุนซึ่งมีลักษณะการขุดคูล้อมใช่ไหมครับแล้วก็มีปัจจุบันเนี่ยมองเห็นเป็นเนินดินสูงขึ้นมาแล้วก็มีป่าอยู่ข้างบนก็คือต้นไม้เหมือนกับ ที่เมื่อกี้เลยที่ผมไปสำรวจนะ